เออเอามา ค่อยๆค่อยๆ เออมาพอตัด มามามาเดินไปจับรถเข็น เออเออ เออ มาเอาผมมาทางนี้ผมทางนี้ เออ ถอยหลังถอยหลังมาพี่เออ เออ เนี่ย นี่บ้างขา นี่บ้างขาอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อน อ้าว
เหยียบเหยียบ
เออ
เออ
เอออ่า อ่ามามาเอามาใกล้ๆเอา เนี่ยให้พรเจ้าภาพเพิ่นแน่ เออพนมมือให้พรเจ้าภาพเพิ่นแน่ เพิ่นมอบวินแชร์ให้ เออให้แม่พระเลยเอาอวยพรให้เพิ่นแน่ เอออ่ะ ดีใจบ่ได้วินแชร์ใหม่ อ๋อ
ให้เจ้าหัวได้มอง
เอออ่ะ ดีใจบ่ เออวินแชร์คันเก่ามันพัง เออบัดนี้ได้คันใหม่แล้วเด้ อวยพรเจ้าภาพเพิ่นแน่ เออบอกอวยพรให้เพิ่นแน่เอาว่าติล่ะ
ก็ว่าที่ล่ะ อยู่ดีมีแห้ง
เอ
ว่า
อ
สุขภาพแข็งแรง
เอออ่ะ
เออ
เออ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ อันไหนอีกบอกมา เออ
เฮ็ดอันใดไงสมมุ่งมา่ปรารถนาก็ว่า
เอออย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย เออให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน เฮ็ดบุญอันใดก็ขอให้ เออ เออสาธุน้ำสาธุเอออ่ะ สาธุสาธุมันเอาวินแชร์มาให้แม่นะครับเด้อเจ้าภาพเพิ่นได้ถวายมากก็เลยว่านี่ละใกล้ที่สุดผู้ใกล้ที่สุดเนาะ ผู้ใกล้ที่สุดเลยเด้นี่เนาะ แม่นตัวเออ เอาผู้นั่งวินแชร์ดูใกล้ที่สุดกับวินแชร์พังอยู่กับคือสิแม่ตัวเนาะ แม่ตัวเออใส่มีเงินจักบาท สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามชมทางอัมพวันปันสุขปันใจ วันนี้ในช่วงเช้าก็มีญาติโยมนำ นะครับรถวินแชร์ มาถวายนะครับมาถวาย นางสาวประภาวีไกรสอนและครอบครัว นายพรชัยจารุพนาเวศ และร้อยตำรวจโทวิมลจันสอน นาง รินพัฒน์จันสอน อุทิศส่วนบุญกุศลให้บิดามารดาปู่ย่าตายายขอจงมีส่วนในบุญนะครับฉะนั้นบุญนี้ที่ญาติโยมได้ นะครับ มอบถวายวินแชร์ให้วัดป่าอัมพวัน พระอาจารย์ก็พิจารณาว่าเห็นสมควรที่จะให้โยมแม่ ซึ่งเป็นแม่พระซึ่งวินแชร์ท่านก็ชำรุดนะครับ ฉะนั้นเชิญครับไปมอบบุญด้วยกัน
ไอ้ไอ้ดอก
แม่
แม่
เดี๋ยวเปลี่ยนวินแชร์ใหม่เนาะ อันเก่ามันพังเนาะ
เรียนใหม่
เอออันนี้อันใหม่นี่มันสิพังยังไงอันใหม่ว่าท่านได้แกะกล่องอยู่
แกะกล่อง
เอออันเก่ามันพัง
เนี่ยเกี่ยวกับเรา
เออ นอนบ่ตอนคืนเนี่ย ไปคุยกับเด็กหน่อยทางไหนอีก
เบิดขึ้นเขาว่าบ่นอน
ฮะ
มันจะบ่หูคน
บ่หูคนบอกแล้วให้เทศให้มันฟัง อ่าเดี๋ยวแกะกล่องก่อนส่งเจ้าภาพเพิ่น อ่าครับเปิดมีดมาปาด
ว่าก็ว่าอยู่ฟังเขาเขา นี่ก็คอยแค่ว่าเขาโตแบบนี้
วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับนางสาวประภาวีไกรสอนและครอบครัว นะครับและก็นายพรชัยจารุพนาเวศร้อยตำรวจโท วิมลจันสอนนาง รินภัสจันสอนนะครับ และอุทิศให้ปู่ตายายายบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้ว และเทวดาที่รักษานะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ได้แล้ว โอ้ ฮะ เอาไปทั้งผุ่นไปทั้งผุ่นเออตอนนั้นมันมันบด มันแสงมันแห้งเออเอาไปขางผุ่นประกอบดิ เออประกอบ ให้เจ้าภาพคนเห็น กลางออกโอ้ แกะกล่องใหม่เลยได้นี่ พูนนะเออ มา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 นั่งให้เจ้าภาพเพิ่นแน่ ออกมาไหนเนาะบัดนี้บ่ต้องให้ออกเองบ่ให้ออกเอง ลองมึงออกเองเดี๋ยวบ่ อยู่บันไดทางออกเอากระป๋องออกก่อน เออ โยมพี่ก็มะเร็งนะครับแต่คีโมเรียบร้อยเอามา เอาเอาวินแชร์มาทั้งข้างพี่เอาเอาอันนี้ออก <coughs> ฮะ มองล่าง
มองล่าง
จับจับจับมาจับจับเรื่องมองอ่า นี่เห็นบ่วินแชร์นี่จับนี่ เออมามา คอยคอย เออมาพอจับ มา มาเดินไปจับไปเจ็บ เออ มาเอาพวกมันมาทั้งนี้พวกมันทั้งนี้ เออ ถอยหลังถอยหลังมาพี่เออ เออ เนี่ย นี่ว่างขา นี่ว่างขาอ้าว เดี๋ยว
จับก่อน
เอออ่ะ
เหยียบเหยียบ เออ
เอออ่ะ
เหยียบดีๆ เหยียบดี
เอออ่ะ อ่ะมานะเอามาใกล้ๆเอา เนี่ยให้พรเจ้าภาพเพิ่นเนี่ย เออพนมมือให้พรเจ้าภาพเพิ่นเนี่ย เพิ่นมอบวินแชร์ให้ เออให้แม่พระเลยเอาอวยพรให้เพิ่นแน่ เอออ่ะ ดีใจบ่ได้วินแชร์ใหม่ อ๋อ
ไอ้ตัวหัวได้หัว
เอออ่ะ ดีใจบ่ เออวินแชร์คันเก่ามันพัง เออวันนี้ได้คันใหม่ละเด้ อวยพรเจ้าภาพเพิ่นแน่ เออบอกอวยพรให้เพิ่นแน่เอาว่าที่
สบายที่ล่ะ
ว่า
ละ
คุณอยู่ดีมีแห้งว่า
ว่าพ่อเดี๋ยวเพิ่น
เออ
สุขภาพแข็งแรง
เอออ่ะ
เออ
เออ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ
แห้ง
อันใดอีกว่ามา เออเออ
เฮ็ดได้ไงสมมุ่งมา่ปรารถนาก็ว่า
เอออย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย เออให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน เฮ็ดบุญอันใดก็ขอให้ เออ เออสาธุน้ำสาธุเอออ่ะ สาธุสาธุมื้อนี้เอาวินแชร์มาให้แม่นะครับเด้อเจ้าภาพเพิ่นได้ถวายมากก็เลยว่านี่ละใกล้ที่สุดผู้ใกล้ที่สุดเนาะ ผู้ใกล้ที่สุดเลยเด้นี่เนาะ แม่นตัวเออ เอาผู้นั่งวินแชร์ดูใกล้ที่สุดกับวินแชร์พังอยู่กับคือสิแม่ตัวเนาะ แม่ตัวเออใส่มีเงินจักบาท บ่มีอีกยามไหนก็บ่มี
ช่วยอันไป
มอมบ่โทรใหม่นะ
เออเดี๋ยวเอาไว้
อันนั้นมันไอ้มันพัง
อ่าน ตอบดังๆในจักบาทเอ้านี่ จักบาท
ใบเท่าไหร่น่ะ
เออจักบาทใบเท่าใด
ไปไหนน่ะ
ใบร้อยแต่ว่าแนมบ่เห็น
เออ
แต่ว่าแนมบ่เห็น
อันนั้นอันไหน อันนั้นอันไหนน่ะ
อันนี้อันใด
อันนั้นอันไหน
อันนี้อันนี้เท่าใดนี่ เอออ่านี่ตัวนี้เท่าใดนี่
ใบที่สองใบหยัง
ใบที่สองใบหยัง
ฮะ
ใบหยัง ใบสองใบหยัง
ใบสอง
ใบสองใบยี่สิบ
ไปสองกับ
ใบยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
ไก่ลงมาอีกแล้ว
อ่า
วิแช่
เออ
ใบหยังอ่าน
ไหม
อ่ะ
เออ
ไป
ใบ
อ่า
แก๊สแก๊สลงเลยเด่น
หยัง
นี่ใบหยังนี่
ใบหยังน่ะ
ง่อยเอาใบ
ใบที่สามใบหยัง
ใบสามใบหยัง
ออกใกล้ๆออกใกล้
เออ
ใบสามใบหยัง
ใบหยัง เงยหน้าแน่
เงยหน้าขึ้นวะ
เงยหน้าขึ้นแน่เออ
เออใบหยัง
ใบหยัง ฮะ ใบที่ใบที่สี่จังไหนมันสามใบเอง
มันสามใบ
สามไปที่สามไปที่สาม
ใบหยังเนี่ยเออใบหยัง
เออใบสาม
ใบยี่สิบอ้าวใบยี่สิบเอาอีกมันบ่ทันถึงร้อย
อ้าวใบยี่สิบอีกแล้วเอาอีกใบยี่สิบมันจะหอนลอยเลย
บ่ทันร้อยเท่าไหร่นั่น
เท่าไหร่น่ะ
ครบร้อยยัง
โอ้ย
ฮะ
มาด้านแรกว่าไปถอยมาด้านที่สองมาอีกที
อ่านี่เอานี่ใบใบที่สี่
ครบยังไปลอยครบยัง
ไม่ยังน่ะ
ใบใบที่ห้าเอาใบที่ห้าใบหยัง ถ้าตอบถือให้หมดเลย
ไม่ยังน้อยเนาะข้ามมึง
เออใบหยัง เออมึงใบใบหยัง
มึงคักๆมึง
บ่ ใกล้ๆเลยเอาจี้ตาเลยเอา
ว่าจะคล้องตาบ่บอดซองเบิ่งว่าใบหยังซอง
เวลาหมอถามก็บ่บอด
เออ
<laughs> ต้องก็บ่เห็น
เขาก็ว่าบ่ถือ
แต่เจ๊หัวเราะ
เอ ออ่า
ถือว่าล่ะ
แต่มาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ใบหยัง
ฮะ
ฮะ
บ่ถือ
บ่ถือ
เอาสรุปแล้วได้แค่ร้อยเดียวเนาะ
เออ
สรุปแล้วได้ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองร้อย สามร้อยสี่ร้อย อันนี้ใบห้าร้อยเก้าร้อย ฮะ
พันหนึ่งพันหนึ่งบอกเวลา
เดี๋ยวพันหนึ่ง
จะไปเห็นหยังพัน
พันหนึ่งกับพันหนึ่งตัว
พันหนึ่งบอกเวลา
พันหนึ่งก็ซื้อเจ้าของอ่ะ เดี๋ยวไปหยัง
อืม เอามันขาดอ่า
ซื้อเจ้าของก็ซื้อพันละเนาะ
ครบพันครบพันครบพันอ่าเนี่ย
ซื้อเจ้าของก็ซื้อพันละแล้ว
อ่านมาใส่เสื้อใส่เสื้อ
เดี๋ยวไปหยัง
ใส่เสื้อไว้เออ
พัน อยากได้พันหนึ่ง
พันหนึ่งโอ้ยใส่ยากเนาะกระเป๋า
หูซีบบ่ล่ะซีบ
หูสิบอย่างดีแต่บ่มีเงินจักบาท
มียังไงวางวันจันทร์ที่แล้ว
ใส่
เอาของยายตัวพายายไปไปหาหมอ
โอ้หน้ากระเป๋าก็แห้งโอ้ยเนาะ แม่พระกระเป๋าแห้ง เออนี่เนาะเฮ็ดบุญอย่างเดียว บ่ได้ให้แม่จักเทื่อเนาะ เออแม่นบ่ เออเออ
นอนรับสองคืนแล้ว
นอนรับแล้วบ่
รับสองคืนแล้วแต่
เออภาวนาหน่อยเด้ออ้าวพนมมือ
อืม
สมาทานศีลในหมู่บ้านบ้านพระบ่ได้มาอ้าวตั้งนะโมเองเลยว่าเลย เออดังๆ เออ
ราคาก่อนจ้ะ
อ้าวพุทธัง
อันนี้ยังพันหลัก พันหลักแม่ภาพราคา
ช่วยละ
พัน
ธัมมัง ทุติยัมปิสังฆัง ตติยัมปิ พุทธัง ตติยัมปิธัมมัง
เออใส่ไหม
ไม่แก้ไหม
ตติยัมปิสังฆังสรณัง อ้าวศีลหาสมาทานหาข้อข้อหนึ่งปานา เว อะทินา
ไปลุงอ่อนบ่
อืมแล้วของไปสี
ไปอย่างกลับบ้าน
แล้วของไปสี
เออไปต่อไปต่อเออกาเม
แล้วของไปสี สี
มุสา
น้องมันหลายกับ
สุรา
บ่ได้ไปหาหมอกะโอ้ จะเจ็บยิบเดียว
เวระมณี
ไปเจอหมูเจ้าไปเจอเลือด
อิมานิ ปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิ ปัญจสิกขา
ไป ไปพอค่ะ
ปทานิสมาธิยามิ
เขาขยะ เขาขยะ เขาขยะ
อิมานิปัญจสิกขา
เกียดร้านทำไม
ปทาสมาธิยามิอ้าว รับเด้ออานิสงส์สีเรนะสุขติงยันติสาธุสีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย สาธุเจ้าภาพได้บุญนำเด้อ อ้าวรับพร ให้เจ้าภาพรับพรเป็นภาษาบาลีนำเด้อเอาพนมมือไว้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุนันติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะทิตังตุมหังยิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนระโสยถามโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสุมาเตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ สาธุ สาธุ อ้าวเรียบร้อยโอเค เนี่ยนี่มันนอนได้ได้นี่ นี่กำมันนี่คือบ่แม่นเบรกได้